นี้เนี่ยเราเน้นแค่เงื่อนไขที่จะเป็น โรงแรมที่เป็น license เท่านั้น เป็นโรงแรมใหญ่เท่านั้นนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าโรงแรมใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ประมาณสัก 15-20%นั่นเอง ที่เหลือเนี่ยก็คือประมาณสัก 85%เป็นโรงแรมแบบบูติกซึ่ง in trend นะครับ บางที่มี 3 ห้องมี 4 ห้อง บางที่มี 10 ห้องนะครับ บางที่อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่นี่คือเทรนด์ของการท่องเที่ยวในสมัยใหม่ที่ร่างมาตั้งแต่ประมาณสัก 5 ปีที่ผ่านมาแล้ว ไม่ใช่แค่ของประเทศไทยแต่ของทั่วโลก ทีนี้ต้องมองว่าถ้าเกิดรัฐบาลออกนโยบายตัวนี้ขึ้นมาและสนับสนุนเฉพาะโรงแรมที่มี license ก็จะมีปัญหา ต้องบอกว่าโรงแรมที่มี license ไม่ใช่โรงแรมเถื่อนนะครับ การพูดว่าโรงแรมเถื่อนเนี่ยอย่าเป็นการพูดเกินจริงนิดนึงแต่สื่อสารง่าย เนื่องจากว่าบางหลายโรงแรมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถขอ license ได้ ยังอยู่ระหว่างการขอ license การที่ขอ license ไม่ได้เนื่องจากว่านโยบายของทางพรบทางของที่พักของโรงแรมเนี่ยครับยังไม่อัปเดตยังเป็นฉบับเก่าอยู่ สมัยก่อนเรายังไม่มี BTS เรายังไม่มี รูปแบบของ Public Transport ต่างๆ แต่ จะ มันทำให้ขอ license ไม่ได้ นะครับเพราะโรงแรมก็ต้องมี license ต้องมีที่จอดรถต้องมี นู่นต้องมีนี่มันจะมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นทำให้โรงแรมส่วนใหญ่เลยที่เป็นของประเทศ 85%ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการตัวนี้ได้